ชมกันต่อนะครับในช่วงเซตที่สองนะครับหลังจากที่เซตแรก ต้องยอมรับว่านครราชสีมานั้นดีกว่าในช่วงปลายเซตเท่านั้นเองครับที่ทำให้ได้เซตไปครับเพราะฉะนั้นเซตนี้ครับอยู่ที่ว่าสภาพจิตใจในช่วงปลายเซตของคอสโมเชียงรายจะดีแค่ไหนครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องเกาะคะแนนให้ได้ถึงตรงนั้นก่อนนะครับ มาถึงนี่อ้าวโอ้โหผิดท่าไปหน่อยแต่ว่ายังตีข้ามไม่ได้นะครับ แล้วโดนเลยครับโอ้โหตีออกไปยังโชคดีนะครับทางนครราชสีมา
วันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสิริเทพพัสดุ ลูกนี้มีโอกาสขึ้นแล้วครับหัวเสาฝั่งซ้ายแต่ตีหลุดออกไป อาจจะเกร็งๆหรือเปล่าครับวันนี้ต้องมาดวลกับ หัวเสาที่ดีที่สุดของเมืองไทยคนหนึ่งอย่างวันชัยนะครับในตำแหน่งเดียวกันนะ
วัชรินทร์ครับจะเสิร์ฟ วัชรินทร์แจ้งกระจ่างนะครับ มาครับเซตขึ้นมาแล้วทุบเลยครับโอ้โหเยี่ยมยอดเลยนะครับคราวนี้แก้ไขจากจังหวะแรกได้
ลูกนี้โมโหครับ ยังอารมณ์ค้างแต่แต้มแรกครับตีผิด ลูกนี้บอลสั้นห่างตัวครับทุบไปในสบายๆหาตัวจับยากครับเพราะแกสูง
คือผิดมาตรฐานคนไทยเลยนะครับ
ครับ
วุฒิชัยเนี่ย เอาเซต ลูกนี้บอลค่อนข้างต่ำไปนิดนึงนะครับทำให้เล่นยาก แล้วโดนอ้าวบล็อกยังไงครับโอ้มันไถไปเรื่อยครับบอล
แหมมีท่ายากไหมครับคอสโมเชียงรายจังหวะนี้ ต้องชมครับเกมบล็อกทำได้ดีด้วยจังหวะสุดท้ายบล็อกลูกตีของยุรนันท์ได้ สองเท่าเองครับ
เสิร์ฟของคอสโมเชียงรายครับ จะแซงได้หรือเปล่าครับเสิร์ฟจี้เลยนะครับ เอาครับบอลเร็วอีกแล้วโอ้โหคราวนี้ไม่ได้ ยุรนันท์ตีไปเจอบล็อกลงไปอีกครับโอ้โหตอนนี้นี่บล็อกเยี่ยมเลยนะครับ
โอ้สองแต้มติดแล้วครับหน้าของยุรนันท์ที่ตีมาโดนบล็อกของคอสโมเชียงรายเล่นงานครับ นี่ บิดเข้าในนะครับก็ติดทางด้านของสุภชัยประจงครับ เอาครับก็ดูยังเริ่มต้นได้ดีอยู่ครับคอสโมเชียงรายแม่ ต้องพยายามลดข้อผิดพลาดจังหวะเสิร์ฟหน่อยครับ ไม่มาจริงๆครับวันนี้สิริเทพ
พยายามจะเสิร์ฟหนักครับคราวนี้ก็พลาดไปอีก ดูเสิร์ฟของวุฒิชัยบ้างนะครับเสิร์ฟไม่แรงแต่ว่ากดดันใช้ได้นะครับ วุฒิชัยเสิร์ฟอ้าวไม่ผ่านเน็ตเฉยเลยครับ
แหมเซตสองนี่ระบาดหนักครับ โลกเสิร์ฟติดเน็ตเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยครับ สี่ต่อสามคอสโมเชียงรายขึ้นนำ
คะแนนส่วนใหญ่นี่มาจากบล็อกหรือว่าบางครั้งก็พลาดเองนะครับในเซตนี้ นี่ครับมาจากเกมรุกก็มีนะครับจากคะแนนนี้ครับยุรนันท์ทำได้แล้วครับหลังจากที่พลาดมาหลายคะแนน
เหมือนจะเปลี่ยนจังหวะขึ้นนิดนึงครับหัวเสายุรนันท์คราวนี้ครับให้บอลโด่งครับ ขึ้นมาตีเหนือบล็อก
บอลแรกใช้ได้เลยนะครับแล้วเซตขึ้นมาครับเนี่ยครับมีตัวทับมาแล้วก็เรียบร้อยครับ
ถ้ากฤชกรอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ต้อง ครับ
บอลคอสโมเชียงรายเนี่ยจะมีแทรกมีทับเพิ่มเข้ามานะฮะ
ครับ นี่ครับต้องลักษณะนี้นะครับถึงจะได้คะแนน ไม่งั้นนี่บล็อกของนครราชสีมานั้นเก็บได้หมดครับ
นี่ครับ
นี่กระโดดผิดจังหวะไปเลย
คือจะมาตีดื้อๆใส่นครราชสีมาเนี่ยก็ลำบากครับ
ต้องยุรนันท์เป็นคนเซตครับแล้วโอ้โหยังแก้ไขใช้ได้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเอาครับคราวนี้มีเวลา แล้วเล่นจังหวะสอง ขึ้นมาตีสามเมตรครับคราวนี้ปรากฏว่าตี หลุดออกไปเองครับ
เหมือนจะ รู้นะครับวันชัยเหมือนไม่ได้บ่นอะไรนะ ผู้ตัดสินมาไงยืนอย่างนี้น่าจะเป็นแต้มเสิร์ฟของคอสโมครับเนี่ย หกต่อสี่ครับบิดออกไปเอง
บอลแรก รับมาดีนะครับแล้วขึ้นมาตีสบายๆเลยนะครับ ยุรนันท์
หลังจากโดนบล็อกไปสองแต้มติดนี่เหมือนปรับจังหวะได้ดีขึ้นครับยุรนันท์แล้วก็ทำคะแนนได้สองคะแนนติดคืนกลับมา
จะไปเสิร์ฟเองด้วยนะครับ
ยุรนันท์นี่ความจริงก็เป็นคนที่โดดเสิร์ฟได้ดีคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะเจ้าแซม
โยนบอลสูงนะครับ เสิร์ฟเยี่ยมครับแล้วซ้ำเลยครับเรียบร้อยครับ ตีเสมอได้แล้วนะครับ หกต่อหก
ค่อยๆครับไม่รีบไม่ร้อนครับจังหวะซ้ำของวันชัย ดูอีกครั้งครับแหมก็ ไม่รู้จะทำไงครับก็ยืนดูครับแล้วก็ลุ้นให้แกตีพลาดนะสำเร็จโทษ
ไม่มีบล็อกนะฮะ โอ้ยเสิร์ฟติดเองครับจังหวะนี้ยุรนันท์
ก็ยังเป็นการเบรกจังหวะของทีมตัวเองทั้งสองฝั่งครับจังหวะเสิร์ฟพลาดมาเป็นระยะครับ
ครับเซตขึ้นมาอ้าวเซตฟาว โอ้
อ้าว
อนุชา
จังหวะนี้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวเซตต้องวิ่งมาเล่นกึ่งแก้ไขครับแล้วโดนจับฟาวไป
บางทีคนเซตนี่ก็ไม่รู้ตัวนะครับ
ครับ คือบางทีท่ามันฝืนธรรมชาติไปครับพยายามจะไปเล่นนะครับก็โดนจับฟาวได้ช่วงนี้ค่อนข้างเฮี้ยบครับผู้ตัดสินในศึกไทยแลนด์ลีกเนี่ยโอ้โหจับฟาวบ่อยเหลือเกินครับจังหวะเซต
ครับ
บางทีบอลสองต่อมานี่ถ้าไม่ใช่เป็นคนเซตเล่นนี่ก็โดนจับฟาวบ่อยเหมือนกันนะ รูปเกมก็ยังคล้ายๆกับเซตแรกนะครับ พลิกไปพลิกมาครับคอสโมเชียงรายมีโอกาสขึ้นนำบ้างครับ แต่สำคัญที่สุดก็คงหลังแต้มที่ยี่สิบแล้วครับ
ครับ
ถ้ายังไม่นิ่งพอนี่ก็อาจจะออกมาใน แบบเดียวเซตแรกได้ครับ
มาดูลูกเสิร์ฟของตรียศครับ โอ้ยบอลแรกไม่ดีเลยครับแล้วก็สุดท้ายเสียคะแนนไปเอาแล้วครับ คะแนนเริ่มนำเยอะขึ้นนะครับคอสโมเชียงรายเก้าต่อหก
อาทิตย์วงทรเนี่ยวันนี้ออกสตาร์ทเป็นสำรองเนี่ยพอลงมาแล้วนี่เหมือนจะโดนจี้บอลเสิร์ฟใส่ตลอดเลยครับ เนี่ยจี้ใส่อาทิตย์อีกแล้วแล้วก็ไม่ดีอีกแล้วครับ
อือหือ ต้องแก้อย่างเดียวแล้วดันลึกเกินไปอีกนะครับโอ้โหวันชัย
โอ้ตอนนี้เห็นจุดบอดแล้วครับจะแก้ยังไงฮะ
ไปกันใหญ่
จะเอาอาทิตย์ออกหรือว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งการยืนไปปิดฮะ แต่เรียกเวลานอกก่อนครับโคราช แกว่งเหมือนกันครับ
กลับลงไปแล้วไปเสียสองคะแนนติดนะครับ นี่ครับคุยกับอาทิตย์เลยนะครับ ต้องกระฉับกระเฉงต้องเพิ่มความคึกคักมากกว่านี้นะครับนครราชสีมา พอได้เซตแรกเสร็จแล้วปรากฏว่าไปเหนื่อยๆนะครับช่วงต้นเซตที่สอง
ครับ
เปลี่ยนนะครับ ณัฐพงษ์ลงมาอีกครั้งหนึ่งครับเอาอนุชาออก พิทักษ์ก็ลงมานะครับแทน ทางยุรนันท์ครับ ตรียศเสิร์ฟครับ ตรียศเสิร์ฟมานะครับเฉือนเฉือนเน็ตนิดหนึ่งนะครับแล้วขึ้นมาตั้งได้คราวนี้โอ้ยังเหนียวนะครับตัวรองของทางคอสโมเชียงรายนั้นยืนตำแหน่งดีเหลือเกินครับแต่ว่า กลายเป็นว่าสิริเทพวัสดุไปตีออกเองอีกครับ
พยายามแล้วครับวันนี้สิริเทพ ยังทำแต้มไม่ได้ครับแล้วก็พลาดอีกครั้งหนึ่ง
นันทวัฒน์เสิร์ฟครับ
คอสโมเชียงรายปีนี้เนี่ยแพ้ไปนัดเดียวนี้แพ้ชลบุรีนะครับ
ครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคือแพ้ชลบุรีนั้นไม่แปลก
อืมลูกนี้ดีดออกไปแล้วเอาได้แต้มครับสิริเทพบอกบอลทัช ได้สักทีครับ
สิบเอ็ดเจ็ดครับ คอสโมเชียงรายเป็นฝ่ายนำนะครับ นี่ครับมันเหมือนไปโดนมือวุฒิชัยนิดหนึ่งครับกลับมานี่เป็นแต้มของคอสโมของทางนครราชสีมาไปแล้วนะครับ
น่าจะเป็นวุฒิชัยนะครับทำคะแนน
ต้องเน้นแล้วนะครับตอนนี้ ยังตามหลังอยู่ครับสำหรับเจ้าถิ่นนครราชสีมา ขึ้นมาตีดีมากครับคราวนี้พอได้ จับจังหวะรองระยะหลายครั้งนี่ทำได้ดีแล้วนะครับสิริเทพ
เหมือนรอแต้มแรกอยู่ครับพอแต้มแรกมาในความมั่นใจก็มาครับ ทำคะแนนได้อีกครั้งครับจังหวะนี้สิริเทพพัสดุ
ครับคราวนี้บอลแรกดีนะครับขึ้นมาแล้วใช้บอลเร็ว แต่ว่าตีไปตรงคู่แข่งอีกครับ ทางวุฒิชัย ยกมาคราวนี้โอ้โหต้องแบบนี้ครับ ตามมาเป็นเก้าต่อสิบสองนะครับ
ปิดได้ดีครับจังหวะขึ้นตีของอาทิตย์ครับดูมุมนี้ บล็อกสองขึ้นมาแม่ผ่านกลางครับห่างไปนิดนึงครับตัวในตัวนอกที่ขึ้นบล็อกคู่กัน
เกมรุกเนี่ยดีนะครับอาทิตย์อาจจะอ่อนแค่เรื่องของเกมรับแหละครับ นี่ครับเสิร์ฟจี้ใส่ตัวริเบโร่นะครับแล้วขึ้นมาสวนเลยครับโอ้โหเยี่ยมยอดครับ จังหวะดีมากนะครับตอนนี้คอสโมเชียงรายโดยเฉพาะคนนี้ครับ
มาแล้วก็ดุเลยครับสิริเทพพัสดุครับ แต่ต้องดูครับถ้าเกิดเข้าฟอร์มแล้วในบอลเสิร์ฟก็น่าจะกดดันได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน
สิริเทพเสิร์ฟมาครับ เสิร์ฟใช้ได้นะครับแต่ว่ารับบอลแรกดีครับโอ้โหแล้วจังหวะมันเข้าล็อกเหลือเกินนะครับวุฒิชัยสุขศาลา คือถ้ากระโดดขึ้นไปแล้วสูงกว่าบอลแล้วทุบลงมานี่ไม่รู้จะรับยังไงเหมือนกัน
โอ้นี่จังหวะนี้ตีบอลขึ้นมาสุดด้วยนะครับ พลาดลงไปครับแหมสุภชัยประจงก็เป็นตัวบอลสั้นที่ค่อนข้างดีคนหนึ่งครับก็ยังหาบอลไม่เจอพยายามขึ้นไปบล็อก
พี่ใหญ่เสิร์ฟครับรับบอลแรกไม่ดีนะครับ under ขึ้นมาครับต้อง under แล้วตีจากสามเมตรบอล touch นิดนึงครับทำยังไงครับเซตเองเลยนะครับแล้วขึ้นมาตีครับโอ้โหยังอยู่
อ้าวไปโดนจับฟาวจังหวะบล็อก้อีกแล้วครับแม่
โอ
อุตส่าห์เซฟมาได้ครับ จิตหัวใจครับ จะยืนระยะได้หรือเปล่า
วุฒิชัยสุขศาลาครับ เสิร์ฟมาครับยกขึ้นมาแล้วตียังได้อยู่แล้วล้นโอ้โห จะทำยังไงครับคืนมาจากสามเมตรหยอดแล้วเสียจังหวะเหมือนกันนะครับคอสโมเชียงรายต้องตีทันทีครับ เจอบล็อกโอ้โหได้เล่นกันยาวนะครับคะแนนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับตีผ่านไปรุ่ชัยบอกสบายมากครับเราเซตขึ้นมาหัวเสาเรียบร้อยครับลูกนี้ทั้งลงทั้งทัชเลยนะครับ
แม่ลูกนี้นี่แรลลี่กันสนุกครับสู้กันเต็มที่ครับสุดท้ายเป็นโคราชครับ เฉียบคมกว่าครับตีลงไปทางด้านของพิทักษ์ บิดมุมตรงครับแม่ผ่านไปได้ ก็เป็นจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างบุกแบบไม่สมบูรณ์ทั้งคู่นะครับจังหวะกึ่งแก้ไขตีใส่กันไปใส่กันมาครับ แล้วก็มาครับนครราชสีมาแม่ตามอยู่สามคะแนนสี่คะแนนไม่เป็นผลครับตอนนี้จี้ติดแล้ว แล้วเหมือนโมโหครับโค้ชสุธี
เรียกจังหวะของทีมกลับมานะครับการเบรกเกมครั้งนี้นะครับของคอสโมเชียงรายครับ นำแล้วแต่ว่านำท่านนำไปเรื่อยๆเนี่ยจะยิ่งกดดันคู่แข่งอย่างนครราชสีมาได้นะครับ
ครับ
แต่โดนบีบกลับมาตอนนี้อาจจะเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ ท่านสักยี่สิบกว่าคะแนนแล้วโดนบีบเนี่ยค่อยใกล้เคียงหน่อย
ครับ เปลี่ยนตัวครับส่งทางฝั่งของโชคนภัทรนะครับชูพานิชกุลลงมา
วุฒิชัยเสิร์ฟครับ แล้วเล่นบอลจังหวะสองเลยครับทำได้ดีครับ
กดใส่ครับยศพลวัฒนะ ลงมาเสิร์ฟครับยศพล
เสิร์ฟแรงครับ
โอ้ ยศพลนี่ก็ไปเอเชียนเกมมาด้วยครับติดทีมชาติในฐานะเซตเตอร์สำรองครับแต่ว่าก็ ไม่ค่อยได้ลงสนามมากนักนะครับเพราะว่าประสบการณ์ยังน้อย ก็ติดแทนตัวเซตของโคราชที่อยู่ในสนามตอนนี้ครับณัฐพงศ์ก็ อำลาทีมไปก่อนหน้านั้น
ยกขึ้นมาครับเตียวทัช ไม่ได้นะครับ หัวเสาเลือกหยอดโอ้ อ้าวไปไหนครับเนี่ยโอ้โหลูกนี้ใจร้อนไปหน่อยนะครับจะไปรีบเล่นนะครับสุภชัย
โอ้ โอ้โดนบ่นเลยครับแม่ ความจริงเนี่ยลูกนี้ตั้งให้เพื่อนตีก็ได้ครับบอลก็ไม่ได้ยากอะไรครับไปใจร้อนครับสุภชัย เอาครับสิบสี่เท่ากันเลยครับ
บอลแรกไม่ดีครับเซตลำบากนะครับเซตห่างแบบนี้บล็อกเขาเห็นเอาครับรองได้
โอ้
ยกขึ้นมาหัวเสาโอ้โหบล็อกมาครับโอ้โหคอสโมเชียงรายยังสู้
ก็ทำคะแนนได้ครับแต้มนี้จังหวะขึ้นบล็อกใส่ทางฝั่งพิทักษ์อู่สูงเนิน ตอนนี้หลักๆปัญหาของคอสโมเชียงรายเนี่ยอยู่ที่ความเด็ดขาดแล้วเกมลุกหลายๆครั้งตีไม่ตายครับผิดกับนครราชสีมาครับส่วนใหญ่ขึ้นแล้วไม่ค่อยพลาด
โอ้โหเล่นจังหวะสองเอาได้ครับโอ้โหทำได้ดีครับณัฐพงศ์
เกือบลองได้ครับคอสโมเชียงรายแต่ว่าไล่ต่อบอลสองไม่ขึ้น โอ้โหจังหวะพลิกลูกนี้สวยครับ หันหลังให้ครับ
สิบห้าเท่ากันครับ ประมาณคะแนนช่วงนี้นี่เหมือนกับตอนในเซตแรกเลยนะครับ เสิร์ฟไม่พลิกครับ
อื ม
ทำท่าเหมือนจะพลิก บอลมันปั่นเสร็จไปโดนเน็ตอีกรอบหนึ่ง
ลูกนี้ถ้าไปฝั่งคอสโมก็คงจะได้คะแนนเลยเหมือนกันแหละเพราะว่าขาตายไปหมดแล้ว
คะแนนเท่าเดิมเลยนะครับสิบหก สิบห้า
เอาครับอยู่ที่ว่ายืนระยะได้หรือเปล่าคอสโมก็เห็นแล้วนะว่ามีโอกาสนำ สามสี่ คะแนนแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์โดนกลับมาตามตีเสมอจนได้ฮะ กองเชียร์ก็เริ่มเข้ามาหนาตาขึ้นแล้วครับตอนนี้ที่ สนามแข่งขันนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับยิมลิตพลบฮอลล์ครับ สองพัน ที่นั่งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วครับทันสมัยมากครับเมื่อเทียบกับหลายๆสนามเนี่ย คอสโมเชียงรายนี่เอาชนะนครนนท์ สาม บี บี ครับชนะเกษตรศาสตร์ครับที่ดูว่าผู้เล่นจะเหนือกว่าคอสโมเชียงราย เล็กๆด้วยซ้ำไปครับก็สามารถชนะมาได้อะ
ยังอยู่นะครับขณะนี้ยังแรลลี่กันอยู่ครับขึ้นมาตีเจอบล็อกครับนี่เด่นมากนะครับวันนี้บล็อกของคอสโมเชียงราย
รูปร่างค่อนข้างดีครับวัชรินทร์แจ้งกระจ่างครับหมายเลขหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะ ตอนนี้ถือว่าอีกหนึ่งจุดเด่นในเซตสองของคอสโมก็คือแต้มจากการบล็อกนะครับ แต่ว่าที่ยังแก้ไม่หายก็ยังเป็นแต้มจากการเสิร์ฟครับ โอ้ตัวสำรองลงมาครับน่าเป็นการเสิร์ฟครั้งแรกของโชคนภัสนะครับก็ยังพลาดอยู่ดี
อุตส่าห์มัดจุกให้ผมไม่บางตาแล้วนะครับ
<laughs>
ธวัฒน์เสิร์ฟ
โอ้โห
ออกครับ
ไปนู่นเลยครับลูกนี้
ให้เสียงกันตั้งแต่บอลอยู่กลางอากาศเลยนะครับว่าลูกนี้ออกแน่ๆ
สิบแปด สิบหกนะครับต้องพยายามรักษาระยะห่างให้ได้สักสองแต้มนะครับ จะเล่นสบายนิดนึงครับสำหรับคอสโมแล้วอ้าวหลุดครับลูกนี้แก้ไข
โอ้โหแก้ไม่ตกครับ คืออยู่ที่จังหวะสุดท้ายแล้วนะครับว่าจะตีลงหรือเปล่า
พยายามเหวี่ยงลึกไปด้านหลังครับลูกนี้ไม่สู้บล็อกเหมือนกันครับพิทักษ์พยายามจะเล่นทางแต่ว่าแรงออกไป
นำถึงสามคะแนนนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ สถานการณ์ดีมากครับคอสโมเชียงรายอาจจะเจอทุบเลยนะครับ ชัย ปลายเซตที่หนึ่งนี่วันชัยกับสุภชัยนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังหลักที่ทำให้ทีมได้เซตนะครับ
ลูกนี้ตัวกลางมาไม่ทันครับ
จะมีบล็อกของวุฒิชัยสุสาราหรือเปล่านะครับช่วงนี้โอ้โหตีออก
เอ้าสิริเทพไม่โดนครับโอ้โห แม่มาพลาดดีครับ สีหน้าไม่ค่อยดีครับสิริเทพ
สองคะแนนติดแล้วนะครับ ถ้าเสียอีกสักคะแนนหนึ่งนี่โดนตีเสมออาจจะสภาพจิตใจหลุดได้เหมือนกันนะครับ ครับมีโอกาสได้บุกนะครับ ขึ้นมาตีเอาแล้วครับ
ต่ำเองครับลูกนี้สิริเทพพัสดุครับ ไม่น่าโดนบล็อกนะครับเหมือนจะตีไม่ผ่านเองด้วย เวลานอกหรือเปล่าครับนั่นแหละฮะ โอ้เอาจนได้ครับแม่อุตส่าห์มีโอกาสขึ้นไปถึง สองสาม คะแนนครับแล้วก็มาเบรกตัวเองอีกแล้ว แล้วนี่ครับช่วงเวลาสำคัญครับประสบการณ์ช่วยได้เยอะแหละครับ
มาอีกแล้วนะครับวันชัยกับวุฒิชัยที่เด่นในเซตแรกช่วงท้าย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนนะครับระหว่างทีมที่ศักยภาพค่อนข้างดีกว่านะในช่วงปลายเซตช่วงแต้มยี่สิบขึ้นไปเนี่ยไม่ทำได้ดีแล้วก็สามารถแซงเอาชนะได้ครับ ต้องดูว่าคอสโมเชียงรายจะมาได้หรือเปล่า แต่เชื่อว่าถ้าเกิดเซตนี้สมมุติเอาชนะโคราชได้นี่เซตสามโคราชน่าจะเหนื่อยเพราะคอสโมเชียงรายน่าจะเล่นสนุกแล้วก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะฮะ โอ้ย
โอ้โห ยังแก้ไขมาได้นะครับเอาครับเอาล้นเองโอ้โหจริงๆคะแนนนี้น่าจะเป็นของนครราชสีมาแล้วนะครับแต่ว่าไปพลาดเองครับณัฐพงศ์
กับ ลูกนี้ถ้ายศพลแกไม่ตัวสูงเนี่ยอาจจะแก้ไม่ได้แล้วด้วยครับเซตเตอร์ของคอสโมเชียงรายครับ จิรยุทธ์ผู้พงครับลงมา เน้นบอลเสิร์ฟนิดนึงครับชัวร์หรือเปล่า ยี่สิบสิบเก้า
เสิร์ฟมาครับ เอาครับคราวนี้บอลเร็วมาไหมอือยังรองได้ครับ แล้วขึ้นมาตีใส่เลยครับลูกนี้มีเป่าครับผู้ตัดสิน
ฟาวบล็อกไปแล้วด้วยครับแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีครับจังหวะสุดท้ายไล่ไปไม่สุดครับ ยี่สิบเอ็ดสิบเก้าครับก็ถือว่ามาในแต้มสำคัญครับสิริเทพพัสดุ
เซตนี้สู้ได้ดีขึ้นนะครับ คือโดนบีบมาแล้วเนี่ยยังคงเล่นได้ดีอยู่ครับคอสโมเชียงราย
ผู้เล่นของคอสโมเชียงรายชุดนี้ส่วนใหญ่อายุเฉลี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบปีเท่านั้นเองนะฮะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบางคนก็สิบเก้านะฮะ เพิ่งจะคว้าแชมป์เยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีในระดับมัธยมปลายกันมาเมื่อประมาณสักปีสองปีก่อนหน้านี้กันเองฮะ ขณะที่ผู้เล่นของนครราชสีมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอายุค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ เข้าสู่ช่วงยี่สิบกว่าๆบางคนก็เกือบๆจะสามสิบแล้วก็มีนะฮะ ถ้าชุดนี้ยังรวมทีมได้อีกสัก สามสี่ ปีเนี่ยน่ากลัวมากครับคอสโมเชียงราย
ครับ มาดูครับว้าวโหตีออกนะครับ ได้หรือเปล่าทัชครับ
อ่ะ วันชัยบอกทัสครับ น่าจะมั่นใจครับแต้มนี้ครับ ทัสแล้วก็เดินลงไปเสิร์ฟ ส่งบุษรินมโหฬารลงมานะครับแต้มนี้สำหรับทางฝั่งของนครราชสีมา บุษรินหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรน่าจะมาช่วยในเรื่องของการบล็อกเลยครับตอนนี้ทุกแต้มสำคัญครับ
วันชัยเสิร์ฟมาครับพยายามเสิร์ฟให้ดีแล้วนะครับแล้วบล็อกได้ครับ โอ้โหสองคะแนนติดนี่ทำให้ตอนนี้ไม่เป็นรองแล้วนะครับนครราชสีมาตีเสมอได้แล้วครับ
ลูกนี้ไม่น่าจ่ายอยู่แล้วครับยศพลนี่จ่ายมาเพื่อเล่นยากมากครับเนี่ย เข้าข้างนี่แบบน้ำหนักไม่มีอยู่แล้วครับแล้วขึ้นมาเจอวุฒิชัยรออยู่ครับ
กระโดดเสร็จนี่สูงกว่าบอลอีกครับ
โอ้ยี่สิบเอ็ดเท่ากันแล้วครับ จะเป็นหนังม้วนเดิมหรือเปล่าแม่โชคอย่างดีครับคอสโม
เสิร์ฟหลุดออกไปนะครับ เอาครับมันนำหนึ่งคะแนนในช่วงนี้นะครับคอสโมเชียงราย
ลุ้นบอลเสิร์ฟครับสิริเทพ
บอลแรกดีมากเซตขึ้นมาแล้วก็โอ้โหบล็อกดี ได้คะแนนเลยครับ เป็นจับคาบอล
โอ้อยู่เลยครับ น่าจะจับจังหวะที่ต่อมาจากบอลโดนบล็อกแล้วนะฮะ โอ้ถือว่า จังหวะดีมากครับยศพลวัฒนาครับเมื่อสักครู่ขึ้นเดี่ยวๆครับเอาอยู่
ธนภัทรก็ไม่มีทางเลือกครับต้องเล่นแบบนั้น เสิร์ฟมาเอาครับแย่งกันอีกเอาแล้วครับเป็น set point ของคอสโมเชียงรายเลยนะครับ โอ้โหไม่ให้เสียงกันนะครับทางพิทักษ์
ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดครับ ส่งยุรนันท์กลับลงมาครับ แทนพิทักษ์อู่สูงเนินนะครับ แล้วก็ณัฐพงษ์เกษาพันธ์ออกก็จะเป็นอนุชาปินสุวรรณแล้วครับลงมาเซตแทน สาม set point ครับมีโอกาสตีเสมอครับคอสโมเชียงราย
เสิร์ฟนี้จะเสิร์ฟได้ดีแค่ไหนนะครับเสิร์ฟมากดดันใช้ได้เลยนะครับเอาครับเซตมายุรนันท์แล้วยังรองได้
แหม
โดนจับฟาวอีกครับ
น่าจังหวะเซตหรือเปล่าครับ ตรงนี้จังหวะดีดบอลของกฤษกรเนี่ยช้าไปนิดนึงครับ
ครับ ยังตามอยู่สองคะแนนนะครับเซฟไปได้หนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกสองครับนครราชสีมา
แต่ถ้าโดนตีเสมอได้นี่ อาจจะถึงแพ้เลยครับคอสโมเชียงรายเซตนี้
วิชัยสุสารานี่
โอ
ไร่มนครับโอ้โหเป่าคาถาครับไม่ได้ผลครับโอ้โหเสิร์ฟออก
้ เป่าแรงไปนิดนึงครับลูกนี้ เอาครับเป็นว่าเซตที่สองมาได้ครับคอสโมเชียงรายครับเอาชนะนครราชสีมา ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง คะแนนครับ ตามที่เสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับโอ้ต้องลุ้นกันอย่างน้อยถึงเซตที่สี่ครับคู่นี้
เราต้องพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันว่า